เฮ้ย
เฮ้ย วาร์ปกูไปหาหน่อยดิ
ไม่เห็นมีอะไรได้เลยว่ะหรือว่ามันไหลเข้านี้หมดแล้ววะ
นั่น
แจ็ค
นะ
นั่นไง
อะไร
วาร์ปกูไปหาหน่อย
ก้อนๆกลมๆขาวๆคืออะไร เฮ้ยเจอสองตัวละ
What the fuck?
เบอร์เบอร์เบอร์
ได้อะไรวะเมื่อกี้
Herobrine Warrior
ไม่ได้อะไรเลยเว้ยกู
ไอเราก็นึกว่า Herobrine จริงๆมาโทษ
แล้วทำไมน้ำมันไหลอย่างนี้ล่ะ
นั่นทำไมมันชื่ออย่างนั้น
ว้าว
เออ
อ้าวแล้วงี้กลับบ้านไงเนี่ย เฮ้ย เจอ iron กูงกกูโอ๊ย What the fuck โอ๊ะ
เห็นตัวพี่แจ็คแล้วตกใจ
แอปเปิลตก
มาแอปเปิลตบกูเลือดลดเลยแจ็ค
ได้ skeleton skull มาเอาว่าใครจะเอาไปใส่เอาให้เบนซ์เนี่ยมา
มันคืออะไรวะ skeleton กูใส่หมวก
ว่าอยากจะ
creeper อยู่
อะ
ใส่หมวกสีแดง
หมวกคิปเปอร์
แว่นนี้
ตอนตอน แย
ขุดทองแม่ง
่
นี่ไง skeleton มาแล้วเจ้าของ
บวกแม่งเลย
พอแล้ว
skeleton กับ skeleton
หาไฟ อุโมงค์เนี้ยกูไปมาหมดแล้วเพราะกูเป็นคนปักไฟ
วินมีที่ขุดเลยวินขอที่ขุดหน่อย ที่ขุดที่มันใกล้จะพังของพี่อ่ะ
ไม่มีเลย
มันจะไม่มีเหรอ
อ่ะเอาที่ขุดไปกูมีอยู่อันหนึ่งอะ โยนไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ
แล้วจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้
รัด
เออแจ็ค กลับบ้านไงวะ
ก็นั่น
ทาง
อุ้ย
ลงทางอย่าง
ได้
ยิ่งใหญ่
แล้วจะกลับไปไงเนี่ย
เออว่ะ ต้องย้อนแล้วแหละ
เก็บไป
เออว่ะไม่มีใครอยู่บ้านเลยนี่หว่า
เออ
ขุดขึ้นเอา
งานงอกแล้ว
คิปเปอร์ปวดหัว
เหี้ย
ตรงนี้กูมาแล้วนี่หว่า
แจ็คไม่ทำปลั๊กอินแบบตายแล้วของไม่ตกวะ
มันไม่ hardcore ดิ
มันจะไม่มันนะครับ
ฮะ
มันจะแบบว่าโอ้โหมึงก็วิ่งไปตายกันมันเลยอย่างนั้นนะ
มันจะฆ่าชิงทรัพย์ไม่ได้ไหม
ฆ่าชิงจับ
ก็จริงเขาต้องการอย่างนี้นี่เองนะ
โหดมากครับ
เผื่ออีกทีมหนึ่งไง จะได้ฆ่าชิงทรัพย์
อ๋อ
แต่ว่ามันมีชื่อบนหัว
เยี่ยมเลย
กูพ้องตามมันมีชื่อบนหัว
เฮ้ย เล่นมาไหนเว้น
โอ้ย
จะเจอไหมเนี่ย วันนี้จะเจอไหมเนี่ย
เออ
Herobrine บายสามารถ
เออนั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยตก
เออ
ทำไมถ่านมันเยอะจังวะ ไม่รู้ยิ่งเยอะยิ่งขุด
ตัวบอสแม่ง
ขุดแม่งให้หมด
โคตรแบ๊วอ่ะ
เอออย่างแบ๊วเลยอะ
ดูตาดิอืม
<laughs>
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรเนี่ยตรงขอบตาเนี่ย คิ้วอ่ะ
เคยดูเออ
นั่น
ไม่ใช่คิ้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะขอบตา
อายชาโด
เคยเห็นผู้หญิงขอบตาดำๆปะ
อืม
อะไร
อืม
ครับผม
What
แล้วมันใส่ชุดอะไรเนี่ย
มาจากไหนวะเนี่ย
ใส่ชุดแหวกหลังเหรอ
อือ
หลุมนี่ยังไง
เฮ้ยหมา
ช่วงนี้ที่มันอยู่ตรงชายหาดไง
เฮ้ยหมามาไงอ่ะ
ไหน
เฮ้ยมีกระดูก 5 อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาไปเลี้ยงดิเอาไปเลี้ยงดิ
เฮ้ยแล้วไฟ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยหมาตาแดงไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
มันกัดใครอยู่
ไม่ใช่ละ
มีใครไปตีอะไรมันหรือเปล่า
มันต้องกดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะเพื่อนกูว่าไฟนี้มันแปลกๆนะ
ไหน
มึงดูเด็
เฮ้ย Herobrine
เฮ้ย ไหน Herobrine ไหน
เฮ้ย หายไปแล้ว
เอ้าชิบหาย
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเลย ขึ้น Herobrine ตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันอยู่อย่างเงี้ย เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้ดิ
จริงปะเนี่ย
เนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บ อีกสักพักมันก็กลายเป็นควันไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาแล้วจริงฮะ
เฮ้ยข้างล่างใครอะข้างล่างใครอะ
ไฟละ
เฮ้ยไฟตัวนี้มันแปลกๆอะลงมาดูดิ
เออเนี่ยมันไฟเป็นแถวเลยอะกูงงเลยอะ
เป็นแถบเลยอะ
อ๋อ เนี่ย อาการ Herobrine มันมาขุดเนี่ย อย่างเงี้ย
โอ
เฮ้ย
ไฟ้แม่งแปลก
ก็ดีแล้ว กูไม่มี redstone torch
ขุดต่อขุดต่อ
แสดงว่า
แล้วหมา Herobrine ชัวร์
ขโมยเลยขโมยเออหมา Herobrine ลองตีนี่ลองตีดิลองตีหมามันดิใครจะกล้าลอง
เอ้า
ก็กัดนะครับปรับ
กัดตายห่ากูไม่รู้ด้วยนะมึง
มันกัดเออ
ใครจะกล้ากู
แสดงว่าเวอร์ชันนี้เขาเอา Herobrine เข้ามาแน่เลย
ไหน กูนี่ไงกูนี่ไงกูนี่ไงช่วยกูด้วยเอาตายหมากระจอก
มันโหดขนาดนั้นเลยวะไอ
เอาแล้ว
ไอ้ Herobrine จะ
ฮีโร่บาย
Herobrine หลอกหลอน
โผล่มา
ฮีโร่บายหลอกหลอนละ
เฮ้ยมันเหมือนโหดขึ้นเรื่อยๆอะเล่นไปเล่นมา
อืม
นี่ของแปลกครับ
ใช่เหรอถ้าเกิดเป็น redstone นี่ Herobrine ขุดไว้เหรอ
เฮ้ย ตรงนี้ก็ redstone อีกอะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ไหนไหนตามทางไปเลยตามทางไปเลย
โอ้ยจ้าเฮ้ย
เฮ้ยอยากเจอ Herobrine อ่ะเป็นไงอ่ะ
เป็นรอยขุด
เออกูยังไม่เจอเลยเออว่าเป็นรอยขูดเลยเว้ยเฮ้ยเอา
อ้าว
redstone เร็วเอา redstone เร็ว
แบบขุด
จิก
ตรงไปเลย
ความหมายเดียว
redstone
อุ้ยโอ้โหมันทำกับดักไว้อื้อหือหล่นครับ
<laughs> ไม่ใช่กับดักอะไรเลย
เอาเล่นเลย
โอ้ยถอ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 ย
เฮ้ย เมื่อกี้โคตรหลอนเลยเจอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
Herobrine ตาแม่งขาวแม่งก็หายไปแล้ว
เฮ้ยถอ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 ย
มันเป็นชุดเหมือนเราปะ
ตา
ชุดแบบเราเลย
จะตาขาวใช่ปะ
ชุดแบบสตีฟอะนะ
โอ้ยกูอยากเจอ
ได้ชุดสตีฟเลย
อยากเจอ
อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะ
ออกมากูอยากเจอ
เจอว่าเจอ
ไอ้เสกมาที่แจ็คเสกมาฆ่าเล่นสักตัวสองตัว
โหถ้าเสกได้ โอ้ย แย่กูเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ ตรงเนี้ย
แป๊บ
เมื่อกี้มันบึ้มไปเลยอ่ะเมื่อกี้หินบึ้ม
กูเห็น redstone ลอยได้เฮ้ยนี่ไงทางเป็น redstone เลยอ่ะมาดูดิมาดูดิ
ไหนไหนไหน
อ๋อ
ขุดละกูขุดละ
เฮ้ยอาหารหมดอะใครมีอาหาร
เออ
ทางยาวเลยตามมาตามมาตามมา
โหยทางยาวโหนี่ฮะ รู้สึกมันยังอยู่นะเว้ยมันยังอยู่สงสัยมันคงขุดไปเรื่อยๆแถวเนี้ย
หมามาอีกแล้ว
เออ
เก็บ redstone ให้หมดเลยแล้วก็ปัก torch
เอ้ยใครมีอาหารมั่งอ่ะ
ใช่แจ็คตอนนี้มันก็ขุดอยู่รอบเราอะแหละ
ไอ้พงษ์
อาหารอาหาร
ใช่ไอ้พงษ์หันหลังมาดูพงษ์พงษ์พงษ์อย่าเพิ่งไป
แจ็คมีอาหารปะแจ็ค
หมาจ้องหน้า
เฮ้ยกูมีอาหารมานี่มานี่มาเดี๋ยวกู trade อาหารให้
ไหนไหนอยู่ไหน
เอา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน หรืออีกฝั่งหนึ่ง
บนไหนวะ
ไม่หมามันจ้องแปลกๆวะ
เฮ้ย
เนี่ย กลัว
เอามาคืนด้วยเอามาสัก5 ชิ้น
ในหมาวะเอ้ยเออว่ะมันจ้องเราแปลกๆแล้วหมามันคือ Herobrine วะ
หมาตาแดงหมา Herobrine ปะวะ
ไม่มันเป็น Herobrine เปล่า
เอาอาหารกูคืนมา
ขึ้นมา
เออ
ดีมาก
ไหนมาอยู่ไหนวะ
หมาอยู่ข้างล่างอะดูดิ
อ๋อวินเจอ
หมามันเป็น Herobrine ปะวะ
วินเจอเหมืองอะ
มันรักมันรักกูแล้วมันรักกูแล้วกูให้เนื้อไปเอา
เจอเหมือง
มันไม่ตามมาเว้ย
เจอเหมือง
ไม่ตามมาวะ
ไหนหมามันไม่เห็นตาขาวเลย เฮ้ยไม่เห็นตาปกติเลยถ้าเกิดมันรักบอสอะ
ไม่รู้ดิลองให้ของ
เฮ้ยกูเจอทางเรื่อยๆเลยว่ะ
เมื่อกี้ให้เนื้อมันก็กินนะเนี่ย
เออเมื่อกี้เนี่ยมันก็เอออะไร
ไอ้แจ็ค แจ็คกูโดนแล้วแจ็ค
ฮะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
โดนพิษไอ้เหี้ยกูโดนพิษ
วิ่งมาช่วยไอ้พงษ์ไหน
กูโดนพิษไอ้เหี้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว เห็น
ไหน
กูโดนแจ็ค
แวบๆเมื่อกี้ Herobrine หายไปแล้ว
แจ็คกูโดนแล้วแจ็คกูโดนพิษกูโดนพิษไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยโอ้โหโลกหมุนโลกหมุนนี่สัส
ชิบหายอุ้ย เต็มเลยมาดูดิมาดูอุ้ย
เฮ้ยนั่น ไม่
ไหนไม่แต่ข้างคาว
เฮ้ย Herobrine เฮ้ย
ไหนไหนไอ้เหี้ยโลกหมุน
ไหนวะ
เฮ้ย
เอาแล้วครับเจอติดต่อ
อยู่
เฮ้ยนี่ไง Herobrine
กันครับ
เฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงข้างหน้า
กูตายแล้
ไอ้นี่แล้ว Herobrine
ว
ซอมบี้ซอมบี้
แอะ
ไอ้พงษ์ตาย
อ้าว
กูโดนพิษหรือโดนเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
Herobrine เก็บ
แล้วไม่ขึ้นสาเหตุด้วยมึงดู
อืม
จ่า
ตัวตายคือสาเหตุด้วย
ตาย นั่นแหละชัดเลยแล้วค้างคาวมาเต็มเลยเนี่ย
ช่วยด้วยแจ็คว้ากูไปด่วนเลยแจ็ค
อ้าว เอา
เฮ้ยเห็นแล้ว Herobrine เมื่อกี้
ใช่
ตาขาวน่ากลัว
เอ้ย เราเห็นก้อนหินเราเห็นก้อนเหล็กมันลอยได้ตรงเนี้ย
เออเห็นก้อนเหล็กติดผนังว่ะ
ของอะไรเนี่ย
โอ้โหแจ็ค
เห็นเห็น
กูหายแล้วแจ็ค
กูรู้เลยพงมึงไม่น่าล่าท้าผี
โอ้เมื่อกี้ตีปุ๊บเก็บได้เลย
กูโดนนุสซี แจ็คบิงดิบิงกูไปด่วนเลย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นมันยืนพี่เมื่อกี้พี่เห็นมันยืนอยู่นี้เว้ยจ้องหน้าพี่แล้วมันก็หายไป
กูอะโดนกูไปจ้องหน้ามันเว้ยไปจ้องหน้าแม่งปุ๊บ
เจอกันครบเลย <laughs> วินเจอปุ๊บเจอครบเลย
เฮ้ยแต่มีเราไม่เจอคนเดียวเว้ย
กูไปจ้อง เอาของกูมาเดี๋ยวนี้นะเอาของกูมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยโทษ อ่ะอยู่กับวินอยู่กับวินอยู่กับวิน
เฮ้ยพงของอยู่กับตัวเรานะเว้ยพง
โยนมาโยนมาให้หน่อย
อยู่กับวินนิดนึง
ไหนอยู่ไหนอันเนี้ย
อยู่กับวินบางส่วน
ขออาหารก่อนเลย
อาวุธจะพังแล้วเนี่ยเอาซอมบี้ไปกินก่อนไป
มีทองด้วย
ชุดเกราะใครไม่รู้เนี่ยเข้าตัวกู
เออชุด กลับมา
เฮ้ยจอมบี้อ่า
อืมว่าละ
อ้าวดาบพังชิบหายแล้วใครมีดาบบ้าง
พงโดน Herobrine เก็บ
เออพงดู Herobrine เก็บ
แน่นอนอ่ะ
ไปมองหน้ามันอ่ะ
กู วิ่งไปกระแทกหน้ามันเลยอ่ะ
<laughs> วิ่งทะลุมาหาวิน
ไปตามหามันกันปะ
ใครมีดาบมั้ง
มันหน้ามัน
ต้องอยู่ในถ้ำเนี่ยแหละใช่ป่ะว่าป่ะบอส
แล้ว Herobrine มันฆ่าได้ป่าวะ
พอได้ละ
อืม
คิดว่า
ฝั่ง
เฮ้ย
ฆ่าไม่ได้
มันก็
เราบายเราไปปะ
ทอง
เราสามารถฆ่า Herobrine ได้ไหม
ทองกูอยู่ไหน
ไม่รู้กลับไปถาม
ใครขโมยทองกู
ทองวินให้ไปแล้วนะ
ไม่อยู่ที่ตัวกูนะ
อยู่ที่ตัวมึงอะนะ
ทองกูอยู่ไหน
ฮีโร่บายเก็บ
หรือว่ามันหมด แล้วมันหมดแค่นี้แล้ววะ ไม่บาย
เฮ้ยทองกูหายกูจะไปทำชุด
ไม่อยากฆ่า Herobrine ว่ะยี่หน้ามัน
ได้เฮ้ย
ฆ่าได้ก็ฆ่าไป
ว่าไม่น่าฆ่าละฆ่าไม่น่าได้อะมันเป็นสิ่งลี้ลับเว้ย
กลับไปที่เก่าไหม
ไปดิ
กูเจอ safe house แล้วอีกที่ละเออแล้วไอ้ทัดกูอ่ะขอคบเพลิงไว้เดเดี๋ยวกูไม่มีไว้ปากทางใครมีคบเพลิงบ้าง
วิ่ง หลุม
บอสพยายามมาอยู่คนเดียวนะบอสเดี๋ยวโดนนะ
กูไม่มีอ่ะเฮ้ย creeper
ตกใจนะว่า Herobrine ผมมา
หินเหินกูโดนโด้งหมดเลย
สรุป Herobrine นี่เป็นสิ่งลี้ลับใน Minecraft ใช่ไหม
กลายเป็นผีนะไหมครับง่าย
เป็นผีไหมครับ
กูเออแล้วถ้ากูโดนพิษกูต้องกินอะไรกินนมเหรอ
โดนพิษต้องกินนมล้างพิษ
กูว่า
โดนอะไรนะ
กูว่าแม่งไม่ใช่โดนพิษธรรมดาโดนแบบตาบอดด้วยโดนอะไรหมดอ่ะ
ๆอ๋อ
ใช่เหรอตาบอดด้วยเหรอวะ
โดนปิดตา
เออ
โอ้โหผีหลอกผีบัง
ผีบังตานะ
เราจะขึ้นมาข้างบนนะ
กูโดนบลายไปวันหนึ่งนาทีอ่ะกูเงือบเลย อ้าวพวกมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
Herobrine แม่งโหดว่ะ
กำลังตามทางอยู่
ตอนแรกมันก็จ้องหน้ากูเว้ยแจ็คกูตกใจกูเดินหนี
อ้าววินได้ดาบไอออนใครเนี่ย
ของกูแน่นอนนะ
ของพงแน่นอนพงดับไปแล้ว
แน่นอนเลย
กูต่อยไหม
อยู่ดี Herobrine แม่งโผล่มาจ้องหน้าเลยนะเห็นกันทุกคนน่ะเมื่อกี้
ไอ้พวกนายไปไหนวะเราไปหาพวกนายหน่อยเดี๋ยวเราหลงทางแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ตอนวินเจอวินเห็นชื่อเอ๊ะชื่อใครว่าไม่มีชื่อนี้อ่านดูดีๆแม่ง
กำลัง
Herobrine
โอ้โหของในตัว เฮ้ยกูหายไปไหน
เพื่อน กูเจอไฟอีกแล้วกูไป
แล้วที่ขุดหายว่ะ ช่างแม่ง
เมื่อกี้กูไล่เก็บไฟแม่งอ่ะแล้วแม่งพุ่งมาเลยสัส
พุ่งมาดังแปะ
วะ
พุ่งมา
แล้วก็
แม่ง
กระแทก
ตายเลยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เก็บของ อุ้ยเฉยมาแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วเชี่ย
เอ้ยเมื่อกี้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
กูเจอทองอีกแล้วกูขุด
บอสหลังบอสบอสบอส
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันตีบอสด้วยเว้ยดังแปะเลยเมื่อกี้
เออตีบอสดังไปเอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะมาดิแน่จริงออกมาดิไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่หลังบอสเมื่อกี้
นี่
บอสบอสบอสอยู่อุ้ยนี่ไงกูตีมันเอ้ามันกลายร่างเป็น
ข่าวเว้ย
ค้างคาวอ่ะ มันกลายร่างค้างคาว
เฮ้ยเฮ้ยมันจ้องหน้ากู
นี่แน่เลย
นี่มันกลายร่างเป็นค้างคาว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย
มีค้างคาวแน่เลยนี่ไง
อะไรวะน่า
เฮ้ย
creeper
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว นี่ไงนั่นไงกลายร่างเป็นค้างคาวจริงด้วย
เป็นค้างคาวเว้ยกูอยู่แต่หัวมุม
เพื่อน
ลงไปก่อนละ
ว่าตอนเนี้ย
ลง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 ไป safe house ไป safe house
เฮ้ย ช่วยกูด้วยแจ็คกูตกลงมา
เออ
ช่วย
เล่นแค่เกม Minecraft แม่งกลัวอย่างกับเรื่องจริง
What the fuck
หนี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 
ช่วยด้วยตกลงมาช่วยด้วย
แล้วเดี๋ยว
แจ็ควาร์ปกูไปหาด่วนเลยแจ็ค
เฮ้ยตกใจนึกว่า Herobrine
บอสกลับ safe house อ่าฮะ
วาร์ปกูไปหาด้วย
จะเข้าไปทางไหนอะจ๊ะ
นั่นน่ะดิ
กูเจอแล้วกูเจอพวกมึงแล้วแจ็คกูเจอพวกมึงแล้วเฮ้ย
กูหลงแล้ว
แจ้ครับ TP หน่อย
เฮ้ยเจอแล้ว
แล้วทำไม Herobrine มันจะมาฆ่าบอสเหรอวะ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยมึงมีหมวก iron ได้ไงอ่ะ
ว้าไปนะ
เฮ้ยมีหมวก iron ได้ไงคุ้นๆนะ
มีได้ไหมวิน
อันนี้หน้ากากไอ้นั่น skeleton
อ๋อ ขอดาบหน่อยดิกูมีแต่ขวาน
บอสมาเปล่าบอสมาเปล่า
ไหนอยู่ไหน
บอส
มามาแจ็คมามามา
อ่ะดาบ
แรม ครับ
อ้าว
ครับ
แล้วสรุป Herobrine มันกลายเป็นค้างคาวเหรอวะ
เฮ้ยใครเก็บ
ไปแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเข้าตัวพี่แจ็ค
เป็นค้างคาวเว้ย
ดาบเข้าตัวพี่แจ็คแล้ว
ใคร ใครเก็บดาบกูไป
เออกระดาษเข้าตัวกู
กูอยู่นี่แจ็ค
แต่ทั้งหมดหาด้วยแฟบแล้วอะ
อ่า
อยู่ข้างหลังมึง
เฮ้ยเราต้องไปตามล่าค้างคาว
รู้แล้ว
ตีแม่งให้แม่งเกิด
รู้แล้วถ้าเกิดจะฆ่า Herobrine อะไรก็ต้องฆ่าค้างคาวได้ดิวะ
Yes
มันคือมันกลายเป็นค้างคาวพอฆ่าค้างคาว
I believe I can fly
ตาย ปุ๊บแม่งก็มาใหม่
เออคือมันไม่เหมือนมันไม่ตายอ่ะ
เหรอ
เออมัน warp ไปเลยแบบผึบผึบผึบอ่ะ
เหมือนมันสิงไปใน
มันคือ
ทำไรใช่ไหมเนี่ย
ค้างคาวไปเรื่อยๆนะ
มันคือผลี
เออเหมือนสิ่งค้างคาวอ่ะ
เฮ้ยตอนแรกกูจะเดินเข้าไปหาบอสแม่งยืนหันหลังให้เลยเว้ย ตกใจเลย
ว่ามันมองแต่กูนะเว้ยไม่รู้ดิ ตอนแรก
เออมันจะเอาบอสอ่ะ
มันมีข้อความขึ้นว่า Herobrine มันขึ้นว่า fear me อ่ะ
ใช่เหรอซีมีอ่ะ
เออแล้วเบนขึ้นป่ะ
ไม่ขึ้น fear me อะนะ
ไม่พวกเราไม่เห็นนะไม่มีอะไรขึ้นเลย
กูไม่
เอ้ย
fear me อะนะ
เห็นน่ะ
มันขึ้นแค่กูแน่เลยว่ะเออกูอัด
แสดงว่ามันเล่นงานบอสใช่ไหม
แฟบเอออัดแฟบออย
กูก็อัดแฟบเอาไว้ เดี๋ยวรู้เลยเฮ้ยอีอะไรเขียวๆอ่ะ
น่ากลัว
เฮ้ยมันคือพื้นอะไรอ่ะ
แล้ว Herobrine มันสามารถขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ป่าวะ
Herobrine ต่อยหลังพงแล้ว Herobrine ต่อยหลังพงแล้ว Herobrine ต่อยหลังพงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
พี่แจ็ค
เฮ้ย
เออ
มึงจะไปกว่าแจ็ค
<laughs>
ตัด
เดี๋ยววะเดี๋ยว
พงแม่งกันตกใจ
กูขออาหารหน่อยอาหารหมดอ่ะ
แต่เมื่อกี้มัน ภาพ เหมือน
อาหารหมดอ่ะขออาหารหน่อยกู
ภาพ
ภาพเหมือน
ไม่
เหมือนอะไรนะ
คนเมาเหมือนคนเมาอ่ะตอนที่โดนอ่ะ
เออมึง
คนเมา
เป็นไงวะ
เฮ้ยใคร
เหมือนโดนสะกดจิตหลอน
มีอาหารมั่งขออาหารหน่อย
ตอนนี้โอ้โหไม่มีเลยว่ะเนื้อซอมบี้ก็โยนทิ้ง
เฮ้ยวินอย่าไปไกลวินก็โดนหรอก
นะ
ขออาหารหน่อยเออ
กูมีขนมปังอะคาไว้อยู่จะกินเมื่อไหร่ขนมปัง
ไม่รู้พี่จ๊อบเจอ คนแรกอ่ะ
กูกินให้มันฮิวเลือดได้มึงโทรกูแจ็คไปเร็ว
ใครมีที่ขุดบ้างอ่ะ
ที่ขุดกูหมดตัว
มันจะพังแล้ว
ที่ขุดอะเบนซ์มาเอานี่มาเอานี่เบนซ์ใครไม่มีที่ขุดมาเอาเราค้าไปทั้งสามอัน
แล้ว
มีพั่วไหม
อ้าว อือ
แจ็คเอาวะแจ็คเอาวะ
ไหนอะไม่เห็นเข้าตัวเลย
ไม่เลย กูจะขุดหินเขียว กูจะขุดไป
เข้าตัวเบนซ์เข้าตัวเบนซ์แล้ว
กูจะขุดไปสร้างบ้านตัวเอง
เบนโยนมาเบน
เอาไปให้ใครอ่ะ
เอาไปเจ้าเหรอ
ไม่มีกูยังไม่มีเลยเอ้า
อ่างั้นเอาไปเอาไปเอาไป
เอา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 
มี
เออ
เอ้าเข้าตัวบอส
เออได้แล้ว
แล้วเข้าตัวแจ็ค
ดีนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ว่าภาคดีนะว่าภาคเนี่ยมันเห็
โยนมาโยนมา กินมันเข้าตัวแจ็คกันหนึ่ง
น Herobrine ชัดกว่าเดิมอ่ะ ถ้าภาคเก่ากว่านี้มันจะเห็นแป๊บเดียว
แล้วรู้สึก
อันนึงอันนึงไอ้เบน
มองแทบไม่ทัน
โหนี่เห็นอย่างนานอ่ะ Herobrine อ่ะ
โอ้ ฝรั่ง
เห็นแบบสะใจ
เก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย
เห็นแบบวับไปวับมาเลยอะ
เห็นเลยแบบ เห็นแบบรู้เลยอ่ะชื่อ Herobrine นั่งอ่านทันนะ
เออกูยังเห็นไม่จ๋านะแต่กูเห็นปุ๊บแม่งเก็บกูเลย
เบนได้ยังเบนได้ยังเบนได้ยัง
อะ
เบนมาเอาอันนี้ด้วยดิเบนอันนั้นมันจะพังแล้วเอาไปผสมกัน เข้าตัวใครตัวมัน
ส่งกันยังไงวะ
อ่า
เอาไหนอะไม่เห็นเข้าตัวเลย
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่กับบอสแล้วนี่
ใครทำ damage กู
นั่นไง silverfish มาไงเนี่ย
อีดอก
เฮ้ย silverfish
ปลาหิน
เฮ้ยอย่าไปขุดมันนี่ silverfish
อย่าไปขุดไอ้พง อุ้ยโอ้โห
ฆ่ามันดี silverfish
โอ้โหโอ้โห
พิมว่า Herobrine ไปแล้วเหรอมั้ง
อืมคงมันไม่มาหลอกแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นเลยเอ redstone
ทำไมกูแหลกแปลก
มันน่ากลัวจริงๆคือมันฆ่าไม่ตายอ่ะมันเลยน่ากลัวเว้ย
แล้วสรุปภาคนี้มี Herobrine ใช่ไหม
ก็ที่เห็นไง
มี
<laughs> ที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไร
เหรอ
เอ้ยหรือว่าเป็นเฉพาะระดับ hard วะ
ใช่
เออว่ะ
เฉพาะระดับ hard ระดับ easy กับ normal ไม่เจอ
น่าจะเพราะระดับนะ
เนาะ ที่เรามองไม่เจอ
อืม
ๆ I believe I can fly
ทิ้งอะไรดีวะ เนี่ยเอาตัว ใครใครใครเก็บ redstone ได้บ้างเนี่ยจะโยน
เอามาเก็บเลนได้ ตัวกูโล่งเลยเนี่ย กูบอกเลย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกล่องคราฟที่เก็บไว้อะ
ฮี
โอเค
Herobrine ชอบ redstone จัดเลยยังไงนะฮะ
อืม
redstone มา
ต้องไปขุด redstone <laughs> เผื่อจะเจอ
แล้วก็เจอ Herobrine ตุยหลัง
หินเขียวไป นะ
แล้วก็ขึ้นว่า fear me
เออขึ้นไป
เปียมีแปลว่า
มึง
fear
กลัวฉันสิกลัว
มึง
กลัวฉัน
ฉันสิ
ให้ทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยชีวิต
ให้ของที่มัน
เฮ้ยวิ่ง creeper
เฮ้ย
เป็นขยะ
บอกได้เร็วมาก บึ้มก่อนทีนึง เอ้าเฮ้ย
Creeper
ปาดเลย
เฮ้ยวิ่งอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแปะนี่ทำไมเนี่ยกอแบนเทิล
วิน เฮ้ย
เฮ้ย แล้ว
วิน
เอ้าวินเดินไปไหนแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
เออวิ่งไปไหน
อยู่กับวินเนี่ยอยู่กับวินเนี่ย
อ๋ออุ้ย Herobrine แม่งทำโลงศพให้วิน
ไหนวะไหนวะไหนไหนวะไหนวะ
เฮ้ย <laughs> กดแบทเทิล
แม่ งโอ้ยเมื่อกี้วินอยู่ใต้ดินน่ะ
ดูดิ
ไหนวะ
เฮ้ยขนลุกก็ไม่ทำโลงศพให้วิน
ชิบหาย
ยังโดนเลย
วินล้างร้ายแล้ววิน
เฮ้ย
โหเป็นหลุมเลยดูดิ
ไม่
เออรู้แล้วรู้แล้วไอ้แท็ก
เฮ้ย
ฮะ
รู้แล้วกูตายได้ไงตอนนี้กูไฟลุกขึ้นอ่ะ
เออ
แสดงว่า Herobrine แน่เลยว่ะ
ของมึงไปลงศพด้วยเหรอ
ไม่ของกูมันมีป้ายชื่อติดตัวมาด้วยไว้พอกูไปเก็บอ่ะ
ชิบหาย ชิบหายแล้วมึง มึงเล่นกับของ
โอ้แม่งทำโลงศพให้ไม่โคตรขนลุกเลย
มันทำมึงมีพลังงานแล้วมึง
มันมีพลังงานบางอย่าง
มันมีต้องให้
ยิ่งขุดแร่ยิ่งเจอ
ไม่ กูอยากกลับบ้านแล้ว
ต้องให้
อยากกลับบ้าน
ให้คุณโฮมมาพิสูจน์อ่ะ
อยากกลับบ้านอุ้ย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 
ตีกูทำไมตีกูทำไม
ขนมปังเต้น ขนมปังเต้น
เหรอ เอ้ยรู้แล้วอยู่ดีที่กลัวตัวกูไฟลุกอ่ะแล้วก็มีป้ายชื่อขึ้นมา
ไหน
เอ้ยแล้วก็มี
น่าจะโดน
พอกูเก็บ
อืม
ไอ้เหี้ยแจ็คกูตกใจหน้ามึง
พอกูเก็บของใช่ พอกูไปเก็บของที่ศพกูมันมีป้ายชื่อติดมาด้วยเว้ย
อ๋อ
อะไร
บางระจันนะไว้ยพงมึงยังจะตกใจเหรอ
เฮ้ย
กูตก
บางระจัน
เจออะไรไม่รู้แดงๆอ่ะเห็ด
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่
มันพระจันทร์เด่นเว้ย
เอ้ยสรุป Herobrine ทำป้ายชื่อไอ้วินเหรอโคตรหา
เอาเมื่อกี้อยู่ดีตัววิ่งก็มุดไปในดินแล้ววิ่งก็เอ้ยงงเลยเห็นไหมพี่เบ้นงงไหมทำไมวิ่งอยู่ใต้ดิน
งงเลย แล้วก็เป็นพี่ก็งงไอ้ทำไมมันขึ้นป้ายชื่อ God Battle วะ
พี่เบ้นเนี่ยพี่เบ้นถามพี่ว่าเอาแล้ววินปักป้ายชื่อทำไม
อุ้ย เจอ creeper creeper อ้าว
เอาพี่แจ็คระวัง
โอ้โหซอมบี้ใส่
เฮ้ย
เฮ้ยใครก็ได้ลองไปขุด
เกราะด้วย
redstone กับวิน
แต่ถ้ำนี้มันใหญ่แปลกๆว่ะยังขุดไปกันไม่ทั่วเลยมีที่มืดอยู่เต็มเลย
เออใครเอาคบเพลิงขโมยคบเพลิงกูไปนะคืนกูด่วนเลยกูจะไปโอ๊ะ
กูมีสองอันหนึ่ง ไม่น่าจะอยู่ที่กู
เฮ้ย creeper มาว่ะเพื่อน
ไอ้ creeper creeper เว้ย หนี ก่อน
creeper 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 ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยยิงไม่โดน
ไปกับวินเว้ย
โอ้ย
เข้านะ
วินจะตายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เข้านี้แหละ รู้เรื่องรู้เรื่อง
วินมีขนมเหลือมั้งไหมวินมากินหน่อย
มีแต่
เลือดเหลือ 2 ขีดแล้วเนี่ย
มีแต่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กูมีเอาปะเนี่ย
มี
เมื่อ
เอาปะเนี่ย
แต่เค้กสมองซอมบี้เอาป่ะ
กี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วกูเห็นตาม่วงๆกูไปแล้ว
ฮะ ไหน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 
ข้างหลังอ่ะโอ้มันวาร์ปมาแล้วบอสบอสบอสวิ่งก่อนเลยนะบอส
ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ย
บ
<laughs>
ไหนวะพวกไหนม่วงม่วง
อส บอส บอสวิ่งเลยนะบอส ไม่รอกูเลย
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
แถวเนี้ยแจ็คมันมีพลังงานเว้ย
มันหายไปป่ะหรือว่ามัน
มัน warp อะ แต่มันก็มา
Enderman มาตามง่วง
นั่นแหละแล้วก็ Enderman อะ
เออ Enderman เฮ้ย lapis lazuli โอ้โหดูข้างในดิโคตรกว้างอะ
ตอนเนี้ย
ไหน
ลึกๆลงไป
อืม
ข้างหน้าเราลึกๆลงไป
ไปเราไปกันเถอะ
อุ้ย skeleton โผล่มา
โอ้ย
spawn spawn คาหนังคา
โอ้ยแซดโอ้ยออกไปออกไปเดี๋ยวกูจอกโอ้ย
โอ้ยลาวาอุ้ยอุ้ยมันยิงเฉียดหน้า
กูยิงเฉียด ยิงมัน
โอ้ เมื่อกี้ครั้งล่าสุดที่วินลงหลุมศพเมื่อกี้โดน creeper มั่ง อ๋อมันทำเป็นว่าวินตายมั่งวินโดน creeper
อ๋อ
ใครทำเป็นว่าวินตาย
Herobrine
มันก็ไอ้นี่จัง
ทำไม มันต้องชื่อว่าฮีโร่ฮีโร่มันแบบยังไงอะ
ฮีโร่ของเราผีว่ะ
มันอยากเป็นฮีโร่
I am a hero
ไป
เฮ้ยขอขุดแร่หน่อย
เฮ้ยนี่ไงเจอแร่แล้ว
เอ้ยแจ็ค Fallen Kingdom อ่ะไอตัว Herobrine ใช่ไหมที่มันมาทำลายอะ
อ๋อ
เออมันมีอีกเพลงหนึ่งแล้วนี่
เออแต่
มีเพลงภาคสองไง
มันไม่ แต่สู้ภาคแรกไม่ได้นะเว้ยภาคแรกมันไอ้นี่
ภาคแรกพอกว่าแต่ว่ามันก็
You so
เนื้อเรื่อง
ขอ Fairy Kingdom มานะ
อุ้ย
แต่เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยซึ้งเท่าไหร่ภาคสองปกติดูปกติ
ใคร
ฮะเนื้อเรื่องอะไรวะอะไรพูดถึงอะไรกันเนี่ย
เปล่าเพลง
เพลง
Minecraft
แจ็คใครมีขวานเงินบ้าง
โอเค เจอเพชร
มี
ขวัญเงินไม่มีเลย
อ๋อ
เฮ้ย lapis ขุด lapis เร็ว
วินวินดิ่งไปนะวิน วินดิ่งไปเลยอ่ะ
เมื่อกี้จะลองขุดลงมาหาไอ้ redstone ไง
อ๋อ
พอเจอ redstone ปุ๊บเจอเพชรพอดี
ปุ๊บเจอ Herobrine ฆ่า
ใกล้ๆกัน
พอเจอเพชรปุ๊บก็เจอ Herobrine ทันที
เจอ Herobrine ปั๊บ
เอ้ยเจอเนี่ยเจอไอเนี่ย
ตายทันที
redstone อ่ะ
หินไปใช้งานก่อน
มันชื่อยาไหม
ไม่ใช่ว่ายิ่งไม่ใช่ว่ายิ่งลึกยิ่งหลอนเหรอ
เออไม่ใช่ว่ายิ่งลึกยิ่งหลอนนะ
ยิ่งลึกยิ่งล่ำ
ขนาดแค่ข้างบนยังได้ยินเสียงฮ่าฮ่านู่น
เออ
เออ กูไปเล่น Minecraft คนเดียวอ่ะ แค่กูแบบขุดลงไปประมาณ10บล็อกอ่ะ แม่งห้าเต็มหูกูเต็มเลย ไม่รู้มันจะห้าอะไรนักหนา กูขึ้นเลยกูเลิกเลยครับ
มี
Minecraft Story
ขวานยังขวาน
รู้สึก Minecraft นี่เป็นเกมแนว horror ใช่ไหมเนี่ย
กูว่าแม่งทุกแนวอ่ะ กูว่าแม่งตอนนี้ท่านโอ้ ไอ้เหี้ย
ไปด้วยวิน ไอวินไปเจอ Herobrine ตุยตูด
เวลาขุดหิน
ที่ขุดพัง
ไปแล้ว
อีกสักพักเดี๋ยวพี่เบนก็งงอีกเอาวินจะปักป้ายทำไม
ที่แบบคือ เออ
นี่ยังงงวินปักป้ายไหมวะ
Trust trust
ทำไมวินมันเดินวาบๆกันวะ
แรกแรก
โอ้โห
วินโหลดเกมอยู่วะ
โค
พี่ก็เห็นพี่เบนเดินว้าเหมือนกันแหละไม่ใช่อะไรหรอก เว้ย
กลับไปไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีฐานใช้ เป็นร้อยอ่ะ
ของพระ
เป็นร้อย
แล้วก็เจอ Herobrine เป็นร้อยร้อยรอบ
เออ กูทำ
เออพี่เบนเมื่อกี้
เฮ้ยบอสลงไปสะอุ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
อะไร
เรียบร้อย
อ่า
โอ้โหบอสโดนแล้วไงขึ้นว่าเกมเคลียร์
นั่นพี่เบนเอ้ยพี่บอสลงหลุมแล้ว
อะไรนะ บอสโดนเก็บแล้วเหรอ
ขอป้ายแล้วกันเราจะได้
ได้ไป
พี่บอสเป็นคนต่อไป
เออ
กูโดนไปเนี่ย คนแรกเลยมั้งรู้สึกนะ
ป้ายฟรี
แสดงว่ากูโดนคนแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่งเอากู
โดนตบคน
อ่ะใครคนแรก
ตาย
แรกเลยนะ
แน่เอา
แม่งเอากูตาย
เออก็ดี กูได้ป้ายฟรีมาดีใจ
ไหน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 บอสได้หลุมหลุมอยู่ไหนวะ
นั่นหลุมอยู่ตรงนี้ที่กูกบไปเนี่ยกบไปแล้ว
เอาแล้วบอสก็เจอหลุมเหมือนกันเหรอมึงเจอหรือบอสเจอ
บอสเจอแล้วกูไปวิ่งเข้าไปไอ้ขุด
อยู่ดีอยู่ดีกูมืดเลย
แบบ อยู่ดีๆก็ลงไปเลยแบบกูเห็นบอสแบบฟึบลงไปเลย โดนดึงกระชากลงหลุม
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ
ไอ้ต้องอย่างนี้ต้องดูผีกระชากหลุม
<laughs>
วินมาไหนวินอย่าไปคนเดียวนะวิน ได้ลงหลุมนะวินนะ
จะปักไฟไว้ให้ก่อนนะครับ
อ๋อหน่วย
เกาะแดงไอ้แจ็คแม่งน่ากลัวว่ะ
แล้วกูจะกลับขึ้นไปยังไงเนี่ย
เฮ้ย เอ้านั่น
พวกเรามาทางไหนกันเนี่ย เฮ้ย
เออ
มึงก็
จะกลับยังไงเนี่ยเฮ้ย
ขุดตรงขึ้นไปเลย เราอยู่วายเท่าไหร่ เย็ดเท่